อยู่อยู่ อุ้ยสวายแน่ๆเลยครับ หนักมากตัวเนี้ย น่าจะสามอัพครับตัวนี้ สวยงามเลยครับ ก็สวัสดีนะนะเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับช่องข้าวจี่ฟิชชิ่งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาเข้าบ่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
บ่อตกปลาบ้านย่าเล็กค่ะ
หนองงูเหลือมนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะมีตัวไหม วันนี้มาตกแบบ ฝังเข็มนะครับ ครับวันนี้เราเลือกหมายล่มๆนะครับ ใต้ต้นข่อยเลยนะครับ อยู่ข้างในนะครับของ บ่อตกปลานะครับ เป็นบ่อใหญ่นะครับตัวนี้ นักตกปลาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สำหรับที่นี่นะครับก็จะมี เครื่องดื่มขนมข้าวขายนะครับกาแฟกาแฟก็มีหมดนะครับ ส่วนห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังนะครับ มีสองห้องด้วยกันนะครับ อาบน้ำก็ได้นะครับ ห้องน้ำห้องน้ำกว้างมาก ตรงนี้จะเป็นบ่อเล็กนะครับ บ่อชิ่งหลิวโดยเฉพาะนะครับ ถ้าใครชอบบ่อใหญ่ก็ ฝั่งนู้นเลยนะครับ ลงได้ทั้งชิ่วชิ่งหลิวแล้วก็ หน้าดินนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำการตกแบบ ฝังฝังเข็มนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีตะกั่วนะครับ แล้วก็ตะกร้อวิ่ง ตัวนี้ผมจะใช้ตะกร้อวิ่งที่มีตะกั่วอีกทีหนึ่งนะครับ จะได้หนักๆเวลาตีไป แล้วสายชิ่งนี้ผมจะใช้ คืบหนึ่งนะครับ เป็นสายเอ็นสักสิบห้าปอนด์นะครับ แล้วตัวเบ็ดก็ใช้ เบอร์สี่นะครับ เป็นชินุเบอร์สี่นะครับ อันดับแรกนะครับ แล้วก็ ปั้นเหยื่อครับ จะเป็นลำหรือขนมปังก็ได้นะครับ ปั้นแน่นๆเลยนะครับ เสร็จแล้วตัวเบ็ดเราจะ เกี่ยวขอบขนมปังนะครับ ฉีกออกมาชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็บีบเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับ บีบขอบแล้วก็ เอาตัวเบ็ด มาเกี่ยวที่ขนมปังชิ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เบ็ดโผล่แล้วก็มาเหน็บที่ข้าง ขนมปังที่เราปั้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยขนมปัง ผงอีกทีหนึ่งนะครับ ปั้นทับอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้ ชิ้นขนมปังที่เราเกี่ยวเบ็ดมันหลุดนะครับ ปั้นไม่ต้องแน่นมากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เวลาเหยื่อตกน้ำนะครับ ขนมปังก็จะเปื่อยออกนะครับ แล้วก็ขนมปังชิ้นก็จะหลุดออกมา เดี๋ยวปลามาเล็มกิน เดี๋ยวก็โดนตัวเบ็ด ตัวข้าว หมุนไปก่อนเด้อใช่ไหม หมุนไปก่อน หมุน หมุน อยู่แล้วครับ นั่นละถึกแล้ว หมุนเลย หนักไหม ไปทางนู้นดิ
ร้อนแดด
แดด เออมันมีปลาอยู่เนี่ยเออ
วันนี้
อันนี้เหรอ
นี่เห็นไหม
ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน ปลาตะเพียน
ผมบอกมันมาหลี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 
นี่ ข้าวจี่ได้ปลาตะเพียน ไซส์เจ็ดขีด นี่ นี่ครับไซส์ปลาตะเพียนนะ
ทำไมเกล็ดมันเป็นทรงนี้อ่ะ ดูดูหมุนไปดู
อ๋อเกล็ดเกล็ดกุหลาบครับปลาตะเพียนปลาตะเพียนเกล็ดกุหลาบนะครับเปิดที่หนึ่งพันนะครับตัวนี้ใครจะเอาทักมานะครับ มาแล้วครับนะนะเบสลั่นเลยนะครับนะนะ มาลุ้นกันว่าเป็นปลาอะไรครับน่าจะมีไซส์ครับตัวนี้ โอ้เกี่ยวหาง อะไรที่ตกอ่ะ ปลาปลาใน ปลาในอีกแล้ว ร้อยขอบคุณครับ
มีแต่ไซส์ฝ่ามือนี่ไซส์จะไม่
มาแล้วครับนานาปะไน ไซส์ใหญ่เลยนะครับ น่าจะสามอัพครับตัวนี้ สวยงามเลยครับเหลืองอ๋อยเลย นี่ครับนานาไซส์ปลา ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มาก อีกตัวนึงเกือบเกือบเท่ากันนะครับ ล่ามไว้อยู่ในน้ำนะครับ
ที่เขาเรียกไต่หัวมา ไต่หัวมาทางนี้ที่ไต่หัวที่
เข้าพอดี ตัวนี้ก็ขายไปให้นานานะครับ จะกลับแล้วไปทำธุระ ล้นถังเลย
มันตัวอ้วนแน่นอนมันไข่บ่หรือว่ามันชุ่มตัวนี่
อ้วนอ้วน อยู่อยู่ อุ้ยสวายแน่ๆเลยครับ หนักมากตัวเนี้ย เป็นไง
ถ่ายหลายเครื่อง
ปลาไรปลาไร กดกดอุ้ยกดคัน ตั้งคันไว้พอ
ตัวใหญ่
ยี่สกยี่สก ยี่สกครับยี่สก เดี๋ยวขอตักก่อนนะครับ เบาเบาตัวเล็ก ปุ้ยปุ้ยอีกแล้ว หัวเชื้อปุ้มปุ้ยนะครับ ปุ้มปุ้ยตามเคยตัวที่สี่ ปุ้มปุ้ยอีกแล้ว มาแล้วปลาปุ้มปุ้ยนะครับ
ตัวที่ ตัวที่สี่
สี่ตัวสี่ น่าจะเกือบสิบโลแล้วครับวันนี้ โอเคครับสวยงาม
แบบเด็ด
หมุนตะวัดเลย หนักไหม ตัวนี้หนักครับเบาๆ
เอออันนี้กดตรงไหนอะ
นี่ ตัวนี้หนักนางบอกว่าหนัก วิ่งออกขวาแล้ว ย้อนแสงไหม
มาอีกแล้วทำไม
ถือคันไว้เฉยๆยีสกครับ
ปุ๋ยอีกแล้ว
เอ้าปุ้มปุ้ย ตักครับตัก เบาๆนะเบ็ดตัวเล็ก เรียบร้อยครับ ไซโล ครึ่ง วัดสวนรวดวัดสวนรวด อุ้ยตัวใหญ่เหรอ เป็นไงหนักไหม หนักมากเลยเหรอ ค่อยๆดึงมา น่าจะมีไซส์ครับตัวนี้ น่าจะไซส์สองนะครับ
คุณหน้า
สองนิ้วนะ
ไฟฝุ่นนะ
วิ่งออกขวาครับมาลุ้นกันว่าเป็นปลาอะไร ขึ้นน้ำแล้ว เรามาตามล่าสวายนะครับแต่ยังไม่เจอตัว เอาไป ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ นี่นี่นะครับไซส์ปลามีแต่ไซส์สวยๆเลยนะครับที่นี่ สุดยอดเลยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมผลงานที่เราตกได้วันนี้กันนะคะ ไปเริ่มกันเลย พอได้หาบไหม
ครับปลาพวงครับปลาพวง ได้เป็นพวงเลยนะครับ มีแต่ปลาปุ้มปุ้ยนะครับ ใสสวยเลยนะครับ อีกอีกตัวขายไปนะครับน่าจะเกือบ น่าเกือบสี่โลได้มั้งตัวนั้นเนาะ
ใช่ตัวนั้นตัวใหญ่มากเราขายไปนะคะ
ขายครับ
นะคะแกไม่ได้แกเลยขอซื้อไปตัวใหญ่ใหญ่สุด
สวยงามเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นผลงานปลาพวงของเราวันนี้นะครับ มีแต่ไซส์สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ขายไปหนึ่งตัวนะครับ น่าจะไซส์ สามสี่โลได้เนาะตัวนั้น
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก เหลือกับ ห้าตัวนะครับ หลุดขาดไม่นับนะครับ
พี่ตกปลาอย่างนี้เดียวเลยเหรอ
มันมันตกปลาสวายแต่มันได้ปลา
ก็สน
ตกปลานี่เดียวเลยเหรอ
ไม่ตกสวายแต่ไม่ได้สวายสักตัว
อะไรเนี่ย สวายเยอะแยะเลยนะถ่ายดู
สบายไม่เอาเลยครับ
ย้อนแสง
มันย้อนแสงครับ
ฝั่งนี้
ตอนนี้เจ้าของบ่อมาลง มาลงผลงานนะครับ มาอัปเดต ก็สนใจบ่อตกปลาบ้านย่าเล็กก็ มาตกได้นะครับ ปลาที่นี่เยอะมาก เป็นตันๆเลยนะครับ
น่ากินไม่กินนะแต่ปลา
กินทุกที่ทุกจุดเลยนะครับ ได้ปลากันทุกคน
ไอ้ขนมปังสีฟ้าปลาเนี่ยมันชอบ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่